ครับ
8 วันที่ 9 กับมื้ออื่นเนาะ
จ้า
วันที่ 9 สิได้ไปบ้านพ่อหำค่ะ อยู่น้ำพอง เพิ่นเล่าค่ะ เพิ่นเล่าวันเกิดพ่อหำเนาะค่ะ เกิดศูนย์หยังก่อน 09 อายุ 59 ปีครบรอบแล้วนะคะ 59 เป็นหนุ่มอีกปี เงินอยู่ทางใต้เด้ค่ะ
สวดสมบูรณ์
ผู้เด็กอ่านหนังสือบ่ออกเลยเนี่ย ค่ะ เอาอ่านรายชื่อก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ นางฤทัยรัตน์ ลาดเพียแก้วนะคะ ร่วมบุญกับปู่ 700 บาท แม่ครู 200 แตงโม 100 ค่ะ แตงโม แล้วก็นางธันวลัย บุตรตาค่ะ ถวายปู่ 1,000 แม่ครู 300 นางน้อย 100 แตงโม 100 ค่ะ แตงโม นางน้อย นี่ก็ผ่านมาทางช่องยิ้มเนาะค่ะ นางมนฤดี เพชรชะนะคะ ถวายปู่ 300 พร้อมกับพวงมาลัยเก้าพวงนะคะ แม่ครู 100 ยิ้ม 100 ค่ะ สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ นางวิไลวรรณ ดงอุดมนะคะ ถวายปู่ 1,000 แม่ครู 100 ยิ้ม 100 ค่ะ ยิ้ม อาจจะมาเรียก อันนี้ค่ะ นางชุติพรนะคะ คันพิลม 200 บาท ถวายปู่ แม่ครู 100 ยิ้ม 100 ค่ะ รายชื่อ รายเสียงเรียงนามเพิ่น นี่นายจารุพงษ์ จันทร์พิทักษ์ค่ะ ถวายปู่ 500 ให้แม่ครู 200 ยิ้ม 100 แตงโม 100 นาคน้อย 100 ขาเหียนก้านยาวน้องไอ้นะคะ คนละ 100 ขาเหียนก้านยาวรวมกัน แล้วก็มียิ้ม มีแตงโม มีน้องไอ้บอกค่ะ สาธุค่ะ ใส่อันเดียวกันก็ได้ อันนี้เพิ่นผ่านมาทางแม่ครูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นางวรรณภา แซ่โลนะคะ ถวายรวมหมดนะคะ เป็น 3,099 บาท ถวายปู่ 1,199 ให้แม่ครู 500 นาคน้อยสามเนาะค่ะ นาคน้อย 300 ค่ะ แล้วก็มีเอกมีวันเนาะค่ะ คนละ 200 เอกวันคนละสองค่ะ แล้วก็มียิ้ม ยิ้มก็สอง
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็มีน้องหญิงแตงโม ตอนนี้หญิง 100 แตงโม 100 ขาสั้นขายาว ไอ้คนละ 100
ครับ
ค่ะ อันนี้ขาสั้นกับขายาวคนละ 100 นะคะเด้อ ค่ะ พร้อมกับ อันนี้ก็คือ ค่ะ ชื่อเพิ่นอยู่ไสน้อบาดนี้ เขียนชื่อไว้เลยลืมชื่อเพิ่นซะ <laughs> ค่ะ เพิ่นถวายมา 1,200 12,000 นะคะ ให้แม่ครู 500 ยิ้ม นาคน้อย นัชชา ไอ้นะคะ แล้วก็คนละ 100 นะคะ นาคน้อย ยิ้ม นัชชา โอ้ย ยิ้ม น้องไอ้
ขอบคุณครับ
คนละ 100 นะคะ แล้วก็ถวายปู่นะคะ รวมค่ะ รวมทั้งหมดเป็น 13,000 โอ้ พ่อนั่นก็พ่อจำลอง ไม่ได้ซื้อแล้ว แต่แล้วคันพากันเว้าเลยหลง ตัวพากันเว้ากันดีหลายเลยลืมซ้ำ มันหลายคนเนาะค่ะ แม่ครูก็จำสับสน ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เพิ่นเขียนว่าคันเขียนรายชื่อบัดนี้ เพิ่นเลยเอิ้นแลกเงินเลยลืม <laughs> เนี่ยค่ะ ค่ะ ทั้งหมดค่ะ มีวันก่อนนะคะ วันก็ 100 ของวัน 100 นะคะ ค่ะ วัน เดี๋ยวเราเขียนชื่อมาให้อยู่ พ่อจำลองเนาะค่ะ แม่นฤมล สถาอุ่นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นรวบรวมมาเป็นเงิน 13,000 บาทเด้อค่ะเด้อ สาธุค่ะ สาธุเด้อพ่อเด้อ อันนี้ก็คือ คุณเอมี่นะคะ เอมี่ถวาย 34,000 บาทนะคะ ถวายกลองยาวพร้อมกับนางรำเนาะค่ะ 21,500 บาท พร้อมกับพวงมาลัยเก้าพวง ดอกกุหลาบเก้าดอก พร้อมกับผลไม้นะคะ ถวายน้ำ 50 แพ็ค ค่าหนัง 2,000 ขอสะสมบุญอีก 3,000 ให้แม่ครู 1,000 นาคน้อย 1,000 นะคะ นาคน้อย 1,000 เดี๋ยวหาเงินหน่อยก่อน ไปในนาคน้อยอยู่จั่งใด เอาหัวซีไปเลยค่ะ เพิ่นให้ทีมงานนำเนาะค่ะ ทีมงานก็มียิ้มกับวันคนละ 400 เนาะค่ะ วัน 400
ขอบคุณค่ะ
ยิ้ม 400
ขอบคุณครับ
เอมี่นะคะ ต่างจังหวัด อันนี้นาชา 100 มีเอกก็ได้ 100 ให้ว่าทีมงานได้คู่คนละ 100 มีน้องไอซ์ มีแตงโม และขาสั้นขายาว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สาธุ เพิ่นร่วมมานะคะ ของคุณเอมี่ก็ 34,000 บาทเนาะค่ะ
ครับ
ให้แม่ครูจัดการให้เด้อค่ะเด้อ ถวายน้ำ 50 แพ็ค พร้อมกับดอกกุหลาบเก้าดอกเนาะค่ะ เพิ่นได้เว้าปู่ไว้นะคะ เพิ่นได้โชคได้หมานงวดนี้ ขอเบิกบุญว่าซั่นละว่า เดี๋ยวจะคุยกับปู่เนาะค่ะเนาะ แม่ครูเอารายชื่อขึ้นให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ค่ะ หลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมานะคะ ค่ะ สิเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะ
ครับ
เพิ่นก็อธิษฐานจิต บางคนก็ได้รายวันนะคะ เป็นอาหารกลางวันนะคะ เพิ่นก็ได้เป็นรอบเป็นรอบ ผู้ลางคนก็ได้หลายหมื่นแม่นบ่วัน สามตัวก็ได้จังซี้นะคะ
แม่นค่ะ เพิ่นได้ อันที่สองเพิ่นได้ 50,000
บ่ โอ้ FC ผ่านมาทางช่องเอกนะคะ นางเสาวนี ปิดเมือง ร่วมบุญ 1,000 บาท แม่ครู 200 เอก 200 นาคน้อย 100 นะคะ หานาคน้อย
ผู้เพิ่นจินดาภา
เออ คุณเสาวนี
จินดาภา
เออ จ้ะ นายประภัส เดชสกุลเนาะค่ะ นางประภัสสร เดชสกุล พร้อมครอบครัวนะคะ ถวาย 800 บาท ให้แม่ครู 200 นาคน้อย 100 วัน 100 นะคะ วัน 100 อันนี้ก็นางวัฒนา จิตตชัยนะคะ ถวายต้นมะขามองค์ปู่ 10,000 บาทนะคะ แม่ครู 1,000 วัน 500 นาคน้อย 500 ยิ้ม 500 นะคะ เอานาคน้อยกับยิ้มสีเพิ่นขึ้นกันเด้อค่ะ <laughs> อันนี้ของวันเนาะค่ะ วัน 500 มันไก่แต่ว่าเด็กหกเลยนะ เขาใส่พอดีแล้วยังสิใส่ไปใส่
ครับ
แม่ครูก็จะลุกมาลุกหลังละ ทำงานหนัก <laughs> ตาลายเลย อันนี้นางธิดาภา วิชาราชนะคะ นายรักลุนทานะคะ ร่วมสะสมบุญกับปู่ 10,000 บาท ได้อาหารกลางวันกับองค์ปู่ว่าซั่น ให้แม่ครู 500 วัน 500 เอก 500 นะคะ วันเอก 500
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็แตงโม 300 แตงโมก็สาม ค่ะ นาคน้อยก็สาม หาเงินหน่อยก่อน มีแต่เงินใหญ่เงินน้อยบ่มี 300 นะคะ แตงโมก็สาม ขายาวสาม มีขายาวนำ ขายาวสาม มาก่อนมาขายาว เรื่องมัน 700 ขายาวยังผู้ขับรถให้ปู่เด้ พาไปพามาแม่นอาศัยขายาวได้คู่มื้อนี่
แลก
ขับบ่ไหว
แลกนะคะ
แลกเลย แลกเลย เพราะว่าแม่ครูก็ได้ไปได้มาดูเนาะค่ะ ก็อาศัยขายาวล่ะ พาไปพามาก็ได้คู่มื้อนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มาเร็ว เขาเอิ้นมาเร็ว ค่ะ ต้องอาศัยทีมงานนำเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเฮาก็มีหน้าที่หลายอย่าง เทิงนาคน้อย เทิงขาเหี้ยนนำเนาะค่ะ รวมกันค่ะ เทิงสิเป็นแตงโมยิ้มค่ะ ซอยงานกันหลายอย่าง เทิงเขียนรายชื่อรายเสียงเนาะค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาหลายคนค่ะ ขอขอบคุณ FC หลายๆ เด้อค่ะ สาธุ ขอให้
สา
บุญบารมีที่เพิ่นสร้างมา ขอให้ตอบสนองเพิ่นเนาะค่ะ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาเด้อสาธุ
ส
สาธุสาธุค
ขอให้
าธุ
รับ
ได้สุผู้สุคนงวดนี้เนาะ ขอให้เบิกบุญได้ค่ะ
ครับผม
เบิกบุญได้ มื้อนี้ก็วันที่ 8 แล้วเนาะค่ะ
ครับผม
หนังก็ฉายเนาะค่ะ ฉายตลอดเนาะค่ะ จนฮอดวันที่ 14 เด้อค่ะเด้อ
ครับเมื่อคืนนี้ยิ้มกับแตงโมกับนางน้อยเบิ่งครับ <laughs> ครับ
เออไปยังไงเบิ่ง เออ ไปเบิ่งกันติเยี่ยมกับแตงโมกับนางน้อยสิไปมื้อ
ครับไปขึ้นครับ
เดี๋ยวมื้อวันที่ 13แม่ครูก็สิไปจองหน้า
ครับ
โอ้ บ่แม่นหน้าฮ้านเด้เนาะ
อืม
หน้าจอ
หน้าจอ
สิไปจองหน้าจอค่ะ วันที่ 13เนาะค่ะ ไปปิดท้ายให้เพิ่นนำแหน่วันที่ 13 14 เนาะ
ครับผม
เพราะว่าวันที่
อ่า
15แม่ครูก็สิได้เฮ็ดต้นผ้าป่าไป ปู่ลีเพิ่นคือสิดีใจ เพิ่นคือสิปล่อยบนล่างให้ดอกว่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ จะรอติดตามเด้อค่ะเด้อ
สาธุ
สำหรับคนที่ถามเหรียญปู่ตาของเฮามาแล้วเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูได้มาแล้ว บูชามาแล้วเนาะค่ะ ให้ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาทางวันก็ได้ ทางเอกหรือแตงโมยิ้มก็ได้เนาะค่ะ ทางแม่ครูสายตรงหรือนากน้อยได้ค่ะ มีจำนวนจำกัดค่ะ เหลืออยู่ 40 กว่าเนาะค่ะ 40 กว่านี่